ถ้าไม่นั่นเดี๋ยวผมขึ้นใหม่
สวัสดีครับ
คนจะหาย
ชาญชัยชวนชมนะฮะอันนี้เป็นช่องใหม่ช่องสำรองฮะวันนี้เราเปิดช่องด้วยการมาดูเฮียเดนินนาคา
สวัสดีครับ
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ
ชื่อช่องอะไรครับ
ชาญชัยชวนชมนะฮะ
ชวนชมไม่ได้ยินเอ้าดังค่ะเอ้าเดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ได้ยินงงเว้ย
เดี๋ยวเราเป็นคลิปใหม่นะครับวันนี้เฮียเดพาเรามาพักอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะแล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปจังหวัด
หูฟังอ่ะ
เรากำลังจะได้ไปจังหวัดหัวหินนะเราจะไปดูเจ้าของช่องนะฮะ
ใช้หูฟัง
ของช่องนี้ด้วยนะครับนะ
ใช่ชัดเลยอ้าว
ชาญชัยชวนชม
และเสียงผมชัดไหมเนี่ยฮัลโหลไม่ต้องใช้ไมค์กันนะครับปิดไมค์
แต่ มัน
ถือเฉยๆ
มัน
ดีแล้วนะครับเอาอย่างนี้
วันนี้แอบดู
ฮัลโหลชัดนะครับเดี๋ยวต้องใช้หูฟังจะดี
ของเฮียเดนะครับ
เสียงไม่ดีเฮียชัดหมดอ่ะมีไหมหูฟัง ได้อยู่นะ ชัดค่ะ ชัดแล้วโอเคงั้นตามนี้เสียงชาญชัยดังอ้าวผมเสียงผมดังกว่าพี่ชาญชัยนะอาจารย์ก็ชัดแล้วค่ะ โอเคนะฮะตามนี้ขอบคุณมากนะครับ ก็จะคุยเรื่องลุงไปอย.นะคุยเรื่องโยงเหิงนะครับ แล้วก็คุยเรื่องฮวงจุ้ยคุยเลยนะครับอ่ะคุยเลยเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวอ่านเม้นต์เครื่องนี้นะครับนี่เหลือ39คนโอเค ก็วันนี้ลุงไปอย่าข้ามโฆษณานะครับ อย่าข้ามโฆษณาเบาเสียงก่อนทักทายก่อนนะครับ42คน <coughs> อันนี้เป็นคดีของพี่ทนายสมเกียรติใช่ไหม
ใช่
นะครับ แล้วมีของอันนี้ด้วยใช่ไหมพี่นะฮะเรามีข่าวมีสายข่าว มีของพ่อมาต่อยพ่อพงไหมด้วยกันเนาะพี่มานานะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะครับอัญมณีเพชรเกศแก้วสวัสดีพี่แป๊วสวัสดีคุณอารัส
ตอนนี้เฮียเดย์กำลังจะไลฟ์สดให้กำลังใจลุงพลป้าแตนให้กำลังใจลุงพลแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ที่เป็นเขาเรียกผู้อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้า
คุยได้คุยได้พี่คุยได้เลยพี่คุยผมจะเงียบนะครับ CMO สวัสดีกินกาแฟดีจ้าแพรวาสวัสดีครับลำดวนสุขแปงสวัสดีครับ
ก็ FC หลายๆคน
สวัสดี
ที่เป็น FC ลุงพลป้าแตนนะก็เข้ามา
นะครับบอสวัน801010คืออะไรวะ
ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะฮะสำหรับช่องใหม่
ปรารถนาเรื่องไพศาล
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โดยกลุ่มเพื่อน
นะเป็นช่องสำรองของกินให้อ้วนรวยนะครับนะเดี๋ยวผมจะแชร์ไว้นะครับ ขอบคุณเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับนะคนไหนที่เข้ามากดติดตามขอให้ร่ำให้รวยนะฮะ1689นะฮะชาญชัยชวนชม1689สวัสดีครับ
ให้ทั้ง